สำหรับเพื่อนๆครับที่มีอาการตึงคอตึงบ่าตึงกล้ามเนื้อหลัง ตึงไหล่นะครับมักจะมาร่วมกับอาการคอยื่นไปข้างหน้าไหล่ยกนิดนึงเป็นมากเป็นน้อยแล้วแต่บุคคลครับซึ่งบอกเลยมันเกิดจากอาการที่คุณใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานออฟฟิศการทำงานหน้าคอมทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายนะเวลาคุณเล่นกล้ามเนื้อด้านหน้าแล้วไม่ balance กันกับกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยนะครับก็ทำให้กล้ามเนื้อด้านหน้าตึงจนเกินไปและทำให้ไหล่คุณมาข้างหน้านะครับแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียอื่นๆตามมาอีกมากมายนะครับบางคนเนี่ยข้อไหล่มันก็จะติดนะครับแล้วก็เกิดการบาดเจ็บได้หรือเป็นนานๆอาจจะมีอาการปวดหัวครับเพราะเส้นประสาทกล้ามเนื้อตรงนี้ครับมันตึงรั้งเอาไว้นะฮะ รวมทั้งครับเพื่อนๆที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยคือเป็นแล้วนะแต่เป็นนิดเดียวสามารถแก้ได้ครับคุณใช้วิธีที่ผมจะสอนต่อไปนี้ได้เลยแต่ใครที่เป็นเยอะนะครับผมบอกเลยไปหานักกายภาพดีกว่าหรือเป็นเรื้อรังแล้วนะครับถ้าใครที่เพิ่งเป็นนะครับหรือเป็นนิดหน่อยนะครับคุณสามารถใช้วิธีที่ผมจะให้ต่อไปนี้ได้เลยครับ step ที่1ครับเริ่มกันเลยด้วยการคลายกล้ามเนื้อที่มันตึงออกครับมีอะไรบ้างครับอันดับแรกครับกล้ามเนื้อบ่าตรงนี้ฮะนี่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถกดคลายกล้ามเนื้อด้วยตัวเองนะครับผมแนะนำ นี่ครับเจ้าลูกบอลนี้คุณสามารถหาได้ครับจากอินเทอร์เน็ตสั่งได้เลยนะครับมีขายกันเยอะแยะไปหมดเขาเรียกว่า lacrosse ball หรือคุณสามารถใช้ลูกเทนนิสก็ได้นะครับอุ้ยราคาหลัก100-200 บาทก็มีนะครับซื้อมาได้สั่งออนไลน์มาเลยครับจะช่วยคลายกล้ามเนื้อใน step แรกครับ เราจะทำการคลายกล้ามเนื้อโดยกด แล้วยืดครับวิธีนี้คือมันเป็นยังไงใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตึงครับหลายคนคิดว่าเราจะคลายกล้ามเนื้อโดยการยืดกล้ามเนื้อมันไม่หลุดบางครั้งเนี่ยมันสะสมมันตึงตึงตึงเป็นเวลานานต่อเนื่องมันทำให้เกิดเป็นปมเราเรียกว่า trigger point เรามีหน้าที่คลาย trigger point ครับเหมือนหมอนวดอะหมอนวดเวลาเขากดบ่าคุณเจ็บคุณปวดโอ้ร้องถูกไหมฮะนี่เหมือนกันครับแต่ว่าคุณกดด้วยตัวเองนะครับ มาเริ่มกันก่อนเลยครับเราหากำแพงตรงไหนก็ได้ครับนะอันนี้เรามีตรงนี้ก็ได้กระจกนะฮะ วิธีคือเราวางตำแหน่งของลูกบอลนะครับให้มันอยู่ตรงนี้นะครับตรงประมาณบ่าของเรานะครับแล้วก็เอียงตัวนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยทิ้งน้ำหนักเข้าไปเล็กน้อยครับอย่าไปทิ้งเยอะครับค่อยๆเคลื่อนตัวครับเห็นไหมลูกบอลก็จะเคลื่อนไปด้วยนะครับ จนเจอจุดนะครับสมมุติว่าคุณเจอจุดแล้วคุณสามารถใช้มืออีกมือนึงเพื่อประคองไว้เผื่อมันจะไหลนะครับอุ้ยเจอจุดอ้อเหมือนหมอนวดกดแล้วเจ็บนะครับกด แล้วยืดออกนะครับกดค้างไว้นะ กดอย่างนี้แล้วยืดยังไงใช่ไหมเดี๋ยวลอง ดูนะครับวิธียืดนะครับก็คือ ให้เอียงหัวไปด้านนี้ครับกล้ามเนื้อบ่าจะหดนะครับ แล้วเอียงหัวไปอีกด้านหนึ่งนะครับกล้ามเนื้อบ่าจะยืด ทำเช่นเดียวกันนะครับกับอีกข้างหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือการคลายกล้ามเนื้อบ่า ต่อมาครับกล้ามเนื้อหน้าอกครับหน้าอกนะนี่ยังอยู่ step แรกกันอยู่ที่มันจะตึงก็คือไม่ใช่หน้าอกตรงนี้นะมันเป็นหน้าอกอีกมัดหนึ่งที่อยู่ด้านในครับเรียกว่า pec minor เจ้าตัวนี้เวลาตึงเนี่ยนะจะทำให้เรา มันจะดึงไหล่เรามาข้างหน้าแล้วก็ แขนจะบิดเข้าแบบนี้นะครับเราก็ทำการ คลายกล้ามเนื้อมันออกซะหน่อยนะครับเหมือนเดิมใช้ลูกบอลนะครับแล้วพยายามเปิดมุมนี้ออกก่อนบิดแขนออกแบบนี้ก่อนนะครับอกจะเปิดเอาลูกบอลวางลงไปนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเชิดอกขึ้นสมมุติคุณไหลไปไถไปเนี่ย ไถไปนะครับไถไปสมมุติเจอจุดแล้ว ให้ทำการ หดนะครับ หดคืออย่างเงี้ยกล้ามเนื้ออกมันจะหดเข้านะครับแล้วทำการยืดแขนออก นี่นะ ยืด เหมือนเรากดเรายืดนะครับตามหลักการเนี่ย รู้สึกเบาขึ้นเลยอันนี้ไม่ได้มโนนะมันคลายจริงนะไปลองทำกันดูนะทำอีกข้างหนึ่งนะครับเหมือนกันเลย และต่อมาครับแน่นอนกล้ามเนื้อที่กลุ่มที่เรายังไม่ได้คลายนะครับคือกล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยด้านหลังบริเวณนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยออกกำลังกายแบบ weight training เยอะมากนะครับแล้วกล้ามเนื้อปีกตรงนี้เห็นไหม เนี่ยปีกเนี่ยปีก นะมันจะตึงนะครับเราก็ทำการคลายกล้ามเนื้อออกเหมือนเดิมครับใช้เจ้าตัวนี้เราเรียกว่า foam roller คุณสามารถสั่งในอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันนะครับโอ้ยราคาหลักร้อยนะครับไม่กี่ร้อยนะเอามาใช้นวดด้วยตัวเองได้นะครับคลายกล้ามเนื้อ เริ่มเลยนะฮะ ครับวางลงไปนะครับแล้วก็ อันนี้คือคุณยังไม่ยกตัวขึ้นนะยกตัวขึ้นแบบนี้นะอันนี้คือยังไม่ได้มีแรงต้านมากครับแต่เมื่อไหร่ครับเราอยากมีแรงต้านไหมครับให้เรายกขาขึ้นข้างหนึ่ง นะเรายกก้นขึ้นด้วยนะครับน้ำหนักตัวมันจะทิ้งลงไปนะครับเห็นไหมแล้วก็กดเข้าไป ถ้าเจอจุดที่ตึงนะครับ เราทำการหด นะครับหดกล้ามเนื้อครับ แล้วก็ยืดออก หดกล้ามเนื้อแล้วก็ยืดออกนะครับนี่คือจะเป็นบริเวณสะบัก อีกจุดหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อปีกที่ผมบอกตรงนี้นะครับรวมถึงกล้ามเนื้อรอบๆสะบักด้วยนะครับถ้าโอ้โหรายละเอียดมันเยอะนะก็จะเป็นกล้ามเนื้อพวก infraspinatus teres major minor อะไรบริเวณตรงนี้นะครับเอาง่ายๆว่าเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณสะบักแล้วกันที่มักจะตึงและมีปัญหานะ แล้วก็ทำการคลายมันออกนะครับบิดมือออกแบบนี้นะฮะ แล้วกดบางคนจะเจ็บมากนะแต่นี่คือกล้ามเนื้อผมไม่ได้ตึงเพราะผมมีเขาเรียกว่าไงคลายกล้ามเนื้อตลอดนะครับมันก็จะไม่ค่อยไม่มีปัญหา ผมจะบอกเคล็ดลับให้อีกอย่างหนึ่งนะก็คือ หลายคนนะครับที่เขามีปัญหาออกกำลังกาย weight training แล้วเขาตึงกัน เพราะอะไรรู้ป่ะคุณเคลื่อนไหวไม่เต็มระยะ นะพอกล้ามเนื้อมันเคลื่อนไหวไม่เต็มระยะเนี่ยนะครับการทำงานของมันเนี่ยมันก็จะไอมุมนั้นๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยแข็งแรงที่มันไม่ค่อยได้รับการบริหารผมยกตัวอย่างการดึงกล้ามเนื้อหลังเนี่ยบางคนเล่นแค่นี้ นะดึงนิดเดียวนะครับทำให้มุมเนี้ยไม่แข็งแรงมุมที่ทำหน้าที่ดึงสุดเนี่ย แล้วในอนาคตเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาได้ว่าจะเป็นการบาดเจ็บการตึงต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำให้มันเคลื่อนไหวเต็มระยะกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันจะแข็งแรงทุกช่วงนะครับแล้วก็ไม่เป็นปมนะ และ step ที่2ครับเมื่อกี้เพิ่ง step ที่1เองนะครับ step ที่2คือ ยืดกล้ามเนื้อแล้วครับนะเหมือนที่หลายคนชอบยืดครับเริ่มจากกล้ามเนื้อหน้าอกก่อนนะครับคุณหาเสาแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วางมือลงไปนะครับ เชิดอกก่อนนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้าทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างหน้า แล้วถ้าทำถูกนะจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้ออกบริเวณตรงนี้นะครับมันโดนยืดออกนะบริเวณตรงนี้ทำทั้งสองข้าง ต่อมาคือการยืดกล้ามเนื้อบ่าตรงนี้แล้วนะครับก็คือยืนตัวตรงนะยืนตัวตรง แล้วก็ค่อยๆเอียงหัวไปนะครับเราจะยืดด้านซ้ายนะเราเอียงไปด้านขวาอย่างนี้นะครับอย่ายกไหล่ขึ้นนะครับแล้วก็เอามือช่วยดึงลงมาอย่างนี้ การยืดนะครับให้ทำค้างไว้20วินาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำมาถึง step 2ตรงนี้แล้วนะครับจะรู้สึกได้เลยโอ้โหกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยมันจะแบบรู้สึกผ่อนคลายสบายอารมณ์เหมือนไปนวดมาเลยนะ หลังจากนั้นครับให้เราไปสู่ step ที่3แล้วนะฮะ และผมบอกเลยนะครับว่าการคลายกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยคุณรู้สึกสบายใช่ไหมครับ มันจะไม่หายไปมันจะกลับมาเป็นอีกเพราะอะไรครับกล้ามเนื้อที่มันควรจะแข็งแรงมันไม่แข็งแรง คืออะไรครับกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เปิดไหล่ออกนะคือกล้ามเนื้อกลุ่มกล้ามเนื้อหลังช่วงบนนั่นเองแล้วเราจะมาบริหารกันใน step ที่3นี่แหละครับหายางยืดมาครับโหแน่นอนครับสั่งจากอินเทอร์เน็ตได้เหมือนกันพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้นะครับราคาไม่เท่าไหร่นะครับหลักร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นเส้นเบาที่สุดนะ ทำไมถึงใช้ยางยืดในการบริหารกล้ามเนื้อหลังใช้อุปกรณ์ต่างๆในยิมได้ไหมที่เล่นกล้ามเนื้อหลัง นะคำตอบคือมันก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ร้อยละ 90% ของคนที่เพิ่งออกกำลังกายหรือออกแบบไม่ถูกออกแบบผิดๆอ่ะเคยเห็นบางคนเล่นกล้ามเนื้อหลังแล้วกระชากกระตุกเหวี่ยงไหม คุณคิดว่ากล้ามเนื้อหลังเขาได้รับการบริหารไหมครับคำตอบคือมันไม่ได้ นะเราจะต้องทำให้ถูกต้องแล้วคนที่รู้สึกกล้ามเนื้อหลังได้น้อยมากเนี่ยนะหรือว่าทำความรู้สึกไปที่กล้ามเนื้อหลังได้น้อยเนี่ยอุปกรณ์ยางยืดเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะครับ มันจะง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น ผมบอกเลยแม้กระทั่งผมตอนนี้ผมยังใช้ยางยืดอยู่เลยนะครับในการวอร์มก่อนเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาซื้อมาซะนะครับ ท่าแรกนะครับเขาเรียกว่า external rotation คือกล้ามเนื้อตรงนี้ครับ ที่ทำหน้าที่บิดแขนคุณออกนะครับจับยางพอประมาณนะครับนะ เชิดอกขึ้นนะครับเปิดไหล่ไปข้างหลังแล้วคิดว่าบิดแขนออกอย่างนี้นะครับ อย่าเอาศอกออกอย่างนี้นะศอกติดไว้แล้วหมุนแขนออก ถ้าทำถูกนะครับมันจะตึงกล้ามเนื้อบริเวณสะบักตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้นี่ นะตรงนี้กล้ามเนื้อปีกนะครับตรงนี้คือกล้ามเนื้อรอบๆสะบักนะ กลุ่มที่ทำหน้าที่บิดแขนออกนะฮะก็พวกกลุ่มกล้ามเนื้ออะไร infraspinatus teres major อะไรพวกนี้นะครับทำสุดค้างไว้5วิ ถึง10วินาทีทำทั้งหมด 5 ถึง 10 เซตครับนะต่อมาท่าที่2จับกว้างหน่อยนะครับคือกลุ่มกล้ามเนื้อทำหน้าที่บีบสะบักนะครับคือกล้ามเนื้อกลุ่มที่เรียกว่า rhomboid และ lower trap นะครับอยู่ตรงกลางระหว่างสะบักนะครับให้คุณทำการบีบสะบัก แล้วก็ฉีกยางออกนะครับอย่าดึงแบบนี้นะครับบอกแล้วมันไม่ได้อะไรนะครับ step แรกเนี่ยให้เพื่อนๆบีบสะบักแล้วค่อยๆฉีกยางออกอย่างนี้นะครับเกร็งค้างไว้ 5-10 วินาทีเช่นกันนะครับ การออกกำลังทั้งหมดนะครับให้เพื่อนๆทำถ้าใครเป็นอาการหนักเลยนะผมแนะนำว่าทำได้ทุกวันนะครับหรืออาทิตย์ละ6วันจนกล้ามเนื้อคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นมาบ้างแล้วเนี่ยอาจจะเหลืออาทิตย์ละ 3-4 วันก็ได้ครับแล้วก็ความยากคือทำค้าง5วินาทีคุณก็เพิ่มเป็นสัก10วินาทีนะครับอะไรแบบนี้ ทิ้งท้ายแล้วครับ อาการนี้คุณจะไม่กลับมาเป็นอีกแน่นอนนะครับถ้าในชีวิตประจำวันเราไม่เผลอตัวไปทำการไหล่ห่อคอยื่นอะไรแบบนี้ให้คิดเสมอพยายามเชิดอกนะครับ คิดว่า เขมวท้องเข้าไปนิดนึงเชิดอกขึ้นคิดว่ามีคนนะครับมาดึงหัวเราขึ้นแบบนี้นี่ posture คุณจะอยู่ในภาวะปกตินะครับไม่เป็น forward head ยื่นคอยื่นไปข้างหน้าแบบนี้นะแล้วผมรับประกันเลยนะครับเอาสูตร step ทั้งหมดไปทำนะครับอาการของคุณจะดีขึ้นแน่นอนส่วนในเคสที่เป็นหนักนะครับผมแนะนำว่าเฮ้ยปรึกษานักกายภาพดีกว่าว่าคุณอาจจะมีกล้ามเนื้อบางมัดบางมุมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มัน ยังเป็นอาการบาดเจ็บอยู่แล้วคุณหาด้วยตัวเองไม่พบนะครับนักกายภาพเนี่ยเขาจะมีความเชี่ยวชาญตรงจุดนี้มากกว่ารวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือเขามีเครื่องเลเซอร์เครื่องมือที่ทันสมัยพูดง่ายๆมันจะทำให้คุณหายจากอาการบาดเจ็บได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์สามารถแชร์เก็บไว้ได้เลยครับแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคุณคอมเมนต์กันมาได้เยอะๆครับใครมีคำถามตรงไหนสงสัยอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนเปิด Subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมจาน Gundam ครับ